สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวพารวยเนาะค่ะ วันนี้วันที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะ แม่ครัวกลับออกจากวัดมา ได้ยินข่าวดี มื้อนี้แม่ครัวตื่นขึ้น ก็ได้ไปทำครัวเฮ็ดกับข้าวถูศาลาถูหยังเรียบร้อยเนาะค่ะ เปิดดวงให้เอฟซีพร้อมเรียบร้อย มื้อนี้แม่ครัวมีข่าวดีแต่เช้าค่ะ มื้อเช้านี้มีเซียนท่านหนึ่ง เพิ่นส่งเลขแนวทางมาให้แม่ครัวเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นถูกทุกงวด แนวทางของเพิ่นก็บ่หลายหาง บ่หลายตัวเนาะค่ะ แนวทางของเพิ่นน่าสนใจมากค่ะ วิ่งเพิ่นก็วิ่งตัวเดียว จับคู่เพิ่นก็จับคู่ตัวเดียว เพิ่นว่า เพิ่นโทรมาเปิดดวงกับแม่ครัวเมื่อเช้านี้ แม่ครัวก็เลยถามว่า เอ้า คือว่าถืกเลขหลายหมื่นหลายแสน ถืกแต่ว่าเป็นทุกขลาภ เพิ่นละว่าจั่งซี้ แม่ครัวก็บ่ได้ว่าสิบ่เปิดให้เพิ่นดอก แต่ว่าหังถามเพิ่นเนาะค่ะ ถามเพื่อความมั่นใจว่า คันว่ามีโชคทุกงวดก็คือว่าดีแล้วเนาะค่ะ แม่ครัวว่า เพิ่นก็เลยว่ามันเป็นทุกขลาภ ก็อยากเปิดดวงเปิดโชคใหม่ แม่ครัวก็อยากให้มันแน่นอน เพิ่นละว่าจั่งซี้ เพิ่นโทรมาแต่ไกลอยู่เด้อค่ะ เพิ่นโทรมาแต่ไกลอยู่ เพิ่นคุยกับแม่ครัวโดน เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นก็หมานหลายหมื่นหลายแสนอยู่เนาะค่ะ ความเพิ่นคุยกับแม่ครัวเนาะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าซุงวด เพิ่นก็ส่งแนวทางมาให้แม่ครัวเบิ่งอยู่ดอก ตั้งแต่งวดที่แล้วนะก็ได้ แต่ว่าแม่ครัวก็บ่ทันได้ลงคลิปเนาะค่ะ อันนี้เป็นสคริปต์แรกเด้อนี่เด้อ ที่แม่ครัวจะลงให้เพิ่นนี่ เป็นสคริปต์แรกให้เอฟซีไปเป็นแนวทางเด้อค่ะ ว่าแนวทางของเพิ่นจะเดินหรือบ่ หรือจั่งใด เอาไปเป็นสคริปต์แรก เพราะว่าแม่นคันเฮาบ่ตามก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ พูดถึงว่าเฮาไปเบิ่งไว้ เพราะถือว่างวดต่อไปถือว่าปีใหม่ เฮาจั่งเอามา หรือว่าปีใหม่สิ เอาไปเบิ่งใส่ว่าแนวทางของเพิ่นจะเดินหรือบ่สินะเนาะ พี่น้องเนาะ พี่น้องเอฟซีเนาะ แม่ครัวก็เลยว่าอยากเอามาฝากต้อนเอฟซีทางช่อง หรือว่าพ่อแม่พี่น้องของเฮาเนาะค่ะ เอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวแม่ครัวจะไปให้เบิ่งตัวเลขของเพิ่นที่ว่าเพิ่นส่งมาให้ หรือว่าแนวทางของเพิ่น เพิ่นส่งมาให้ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าวิ่งเม็ดเดียว จับคู่ก็เม็ดเดียว ผู้ใดทุนหน่อยงบหน่อยเนาะค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ว่าเซียนแก่งสนามนางนี่ สิให้แนวทางแบบใดเนาะค่ะ มาเบิ่งตัวเลขนำกันก่อน เดี๋ยวให้แม่ครัวเขียนก่อนเด้อค่ะ เขียนไปนำเบิ่งไปนำเนาะค่ะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอฟซี ทุกอาจารย์ มีเข้า มีหลุด มีออกเนาะค่ะ แล้วก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เลขลับ เดี๋ยวให้แม่ครัวเขียนกันเด้อค่ะ อันนี้เป็นสคริปต์แรกที่เพิ่นเอามาลงช่องแม่ครัวเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นถืกมาเพิ่นก็บ่เคยหลุด เลขวิ่งเพิ่นน่ะ ปีหนึ่งเพิ่นก็ว่าบ่หลุด แต่ว่าเดี๋ยวแม่ครัวสิเอาให้เบิ่งว่า อามอน้ำ แก่งสนามนางเนาะ เซียนแก่งสนามนางเนาะค่ะ เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวหมาดๆ มื้อเช้านี้เด้อค่ะ 30 12 66 เฮามาเบิ่งนำกันว่า แนวทางของเพิ่นนี่ เพิ่นก็ส่งมาให้แม่ครัวเบิ่งอยู่ดอก แนวทางของเพิ่นก็เข้ามาตั้งแต่เพิ่นว่าแต่เดือนกันยาพุ้นเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งแนวทางของเพิ่น นี่ค่ะ แนวทางของเพิ่นที่เพิ่นส่งมาให้แม่ครัวเด้อค่ะ นี่ค่ะ ตั้งแต่เดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวด งวดวันที่ 1 ค่ะ เดือน 10 วิ่ง 6 ออก 66 เลขบน 202 งวดวันที่ 16 เดือน 10 วิ่ง 4 ออก 446 ล่าง 44 เด้อค่ะ งวดวันที่ 1 เดือน 11 66 วิ่ง 6 ออก 951 เลขล่างออก 63 เด้อค่ะ วันที่ 16 เดือน 11 66 วิ่ง 0 ออก 990 เลขล่างออก 14 เด้อค่ะ วันที่ 1 เดือน 12 วิ่ง 9 ออก 097 เลขล่างออก 91 นะคะ งวดวันที่ 16 ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ วิ่ง 7 ออก 757 เลขล่างออก 85 เอานี่ค่ะ แนวทางที่เพิ่นส่งมาให้เซียนแก่งสนามนางเด้อค่ะนี่เด้อ เอารอบนี้เพิ่นส่งมาให้ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่ง แม่ครัวสิให้เบิ่งว่า เพิ่นก็บ่พร้อมสิออกชื่อออกเสียงออกนามเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนให้เด้อค่ะว่า วิ่ง 4 เม็ดเดียวเด้อค่ะ 4 เม็ดเดียว สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาดเด้อค่ะ สำหรับเซียนแก่งสนามนางเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นถืก 757 เนาะค่ะ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ได้เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นจับคู่มาให้ อ้าว เพิ่นจับคู่มาให้เด้อค่ะนี่ เดี๋ยวแม่ครัวกำลังเขียนอยู่ สามตัว เอา แม่ครัวเขียนให้แล้วเด้อค่ะ น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าแนวทางของเซียนแก่งสนามนางนี่ เลขลับแก่งสนามนางนี่ วิ่งแค่เม็ดเดียวเด้อค่ะ บนล่าง สายวิ่งสายรูดบ่ควรพลาด เพราะว่าเม็ดเดียวจริงๆ เอาหลักฐานที่แม่ครัวให้เบิ่งว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ถืกเนาะค่ะ เพิ่นก็อยากมาแบ่งปันเอฟซีทางช่องเฮา หรือว่ามาแบ่งปันบุญพี่น้อง อยากให้มีโชคมีลาภใส่ปีใหม่เนาะค่ะ อยากให้เดินไปไสมาไสก็ให้ถืกรางวัลเนาะค่ะ สาธุเด้อ ถืกรางวัลที่ 1 ให้เอฟซีถืกรางวัลที่ 1 ถืกรางวัลที่ 2 เลขท้ายสองตัวสามตัวเด้อ ใส่ปีใหม่ สิได้ม่วนนำกัน เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อ ลูกหลานเดินมาหาคุณพ่อคุณแม่ในเทิงบ้านเฮา ทางอีสานเฮา หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปหาลูก หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อค่ะ ให้มีโชคมีชัย มักชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะ กดติดตามให้แม่ครัวแหน่ แม่ครัวบ่มีแนวตอบแทน หาแนวทางดีๆ ไปฝากเอฟซีทางช่องเนาะค่ะ เอา บ่มักบ่เป็นหยัง ให้แนมเบิงว่าจะเดินหรือไม่ นี่มันเป็นสคริปต์แรกค่ะ สคริปต์แรกของเลขลับแก่งสนามนางเนาะค่ะ เอา มักชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ